ไม่ทัน เข้ามาใกล้ๆดิให้จับเอา เห็นไหม หลายตัวเลย
ห้อยห้อย ไม่เห็นเลย ห้อย
เดี๋ยวเราต้องย่ำหญ้านะพ่อไม่ย่ำหญ้าไม่ได้นะ เนี่ยอึ่งกกก็มี มันตักไม่ได้มันอยู่ในหญ้าไง แต่เอาตัวที่เห็นก่อน นี่ตัวนึง เรียบร้อย เดี๋ยวเห็นตัวนึงแล้ว ให้เปิดไฟพ่อ
ไปนั้นแล้ว
หาย อะไรอ่ะเอิงไหนวิ่งแท้
อันนั้นลงไป เปิดไฟมันสว่างมากเลย
เอาจับอย่างนี้ต้องอย่างนี้วางกระดินไม่ได้ พอจะไปกดกระดินดิมันก็หล่นนะดิ มันเริ่มเบาแล้ว <laughs> น้ำกระเทือน
มันเปิดไฟมากเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เอา น้ำกระเทือนละเงียบ ครับ จับไปจับมาโทรศัพท์ตกน้ำนี่ครับ ดีนะโทรศัพท์กันน้ำได้ครับ ล่วงนู่นก็จะหาเจอ นี่ ดูผลงานครับ จับอึ่งยางครับ นี่ครับอุ้ยเห็นแล้ว ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ นู่น มากับผู้ใหญ่เสียงครับ มันตัวนะนี่นี่นี่เดี๋ยวนะนี่นี่นี่ เนี่ยมันโดดมาเรื่อยเห็นปะ มับนี่ บอกเลยมันออกมาตลอด พ่อจะให้ไปจับที่อื่นนะครับผมบอกไม่ต้องไปนะไม่อยู่ที่ที่เดียว เหยียบหญ้านะโผล่มาได้เห็นไหม ร้อนแล้ว นั่น นู่นตรงนู้นก็ร้องอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยสรุปผลงาน ตอนรอบแรกเอาไปไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ไหวแล้วยุงเยอะ
เก็บก่อน
เดี๋ยวขอจับอีกสัก 2-3 ตัวนะครับ
มันสัก2 โลได้อยู่
เข้าคู่เข้าคู่ สองตัวเลย พ่อมาพ่อมานี่พ่อ มา สองตัวเลยเข้าคู่ มันหลบในป่าหญ้าไงต้องดูดีๆ เข้าคู่แล้ว เวลาตอนถ่ายมันกดไม่ทันครับ บางครั้งก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้าง <laughs> เขย่าก่อนนะเขย่าก่อนนะเดี๋ยวมันตายออกอีกนะ
ไม่
ใส่ตัวเดียวออก3 ตัวหลายครั้งแล้วเนี่ย
ไม่ออกไม่ออก
ครับตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วครับเดี๋ยวดูก่อนพ่อเดี๋ยวไปดิ
พอมีตัวรออยู่นี่
เดี๋ยวค่อยไปใหม่ครับไม่ไหว ฝนตก โอ้ได้หลายอยู่ ลงมาที่ได้กี่โล
ตกกับ2 โล
ฮะมัดปากกันหาอะไรมัดกัน
ตกกับ2 โล
เดี๋ยวชั่งนี่ดูกัน นะครับเดี๋ยว ทำการชั่งกิโลให้ดูนะครับ
อันนี้มากกว่านั้น บ่อนี้มากกว่า
เดี๋ยวบอดนั้นไปพอจับอ่ะพอคล้องนี่กัน
จับอยู่แล้วพ่อจับอยู่แล้ว
เพราะเกาะเนี่ย เกาะ ของเลยพ่อเอาของนี่เลย เท่าไหร่วะเนี่ย1 โล โลกับครึ่งเลยพ่อโลสี่
อืม
โลสี่ ถือว่าโอเค
ได้
โลสี่
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมจากทีมงานพรานป่า เอ็นเจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า